ไปไหน ไปไหน กลับมา กลับมา เคี้ยวก่อน เคี้ยวก่อน ไม่พูด
กันบนนั่งพูดกันอีกก็ตายอยู่
เก้าอี้สกายไม่เอามาลูก สกายนู่น เก้าอี้สกาย เคี้ยว หน้าเก้าอี้สกายอ่ะ โอเค ใช่ครับ ระวัง ระวังโดนหัวเพื่อน ระวังโดนหัวเพื่อน
นี่มานั่ง
โอ้
เขาเก่ง เก่ง เก่ง เก่ง
เคี้ยว สกายมักย่อง
เก่ง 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 เก่ง
กินข้าวแบบนี้ทุกวันเลย นะทวดเนาะ
เอาหัวมันคือมีแต่เหี่ยหั่น
<laughs> เล่นจนเมื่อย เล่นจนเมื่อย
มันสิได้มัดไว้เด้บักหลา
สิยาวเท่าโฟกัสเหรอเดี๋ยวนี้
มันสิได้มัดไว้เด้ผมนะ